สบายดีจ้า สบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้นางน้อยก็พาป้าลุงมาเบิ่งแม่น้องรัตนาเข้าครัวสิเฮ็ดซั่วไก่เด้อจ้า ก่อนอื่นเฮาก็ต้มไก่แล้วก็มาฉีกเป็นตอนเป็นตอนแนวนี้ ใส่พริกป่นลงไปเด้อจ้า ก็ใส่ผักลงไปเด้อจ้า ต่อมาก็เริ่มปรุงกันเลย ใส่น้ำปลาลงไปจ้า แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้า
ได้ใช่ไหม ข้าวคั่ว
ส่วนเกลือแป้งนัวหั้นใส่ตั้งแต่ต้มพุ้นแหละ แซ่บบ่
แซ่บแล้ว
ตักกินได้เลยบัดนี้ก็
อิ่มแหละ อย่าเบิ่ง
มากินข้าวนำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย
เวลาสิถึงบ่อยู่ไกลแท้ พุ่นๆ ปล่อยไปเล่นนำน้องมุกพุ้น
โอ้ย ต้องไปเลย ต้องไปเลย เห็นค่ากอง มันสิเอาค่ากองมันตีแบบนี้นะ
เออ เข้าแล้วมันสวยเลย
มันรับนะ
เอาพานอน
ค่ากอง ค่ากอง
อาหารมา
จะทาคนอยู่นี่เด้อ ออกมาเมียนะเจ้า
บ่ว่างนะ
พ่อปา แม่ถามว่าคนที่ลงมาเด้อ ที่ลงมาแล้วก็ออกไป นั่งกินนมอยู่บนโต๊ะตา
มื้อเช้านี่
อ้าว ของเพิ่นให้กินเจ้าเดียวเบิดคืนเลย
มันกินส้มตำ
แซ่บเลยตัวนะ
ต้มจะกินข้าวปุ้นกิน ปุ้นน้ำตีนไก่
เอาตีนไก่ใช่ไหม
จงจะกิน
มื้อแรกมันชวนมาเอ็ดกินหน่อย มันซื้อตีนไก่มาว่าซื้อข้าวปุ้นกินนะ ว่าตอนเช้าอะ ตอนแรกเลยไปตลาด แรกมันไกล
มื้อวันอาทิตย์เด้
มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วนะ ตามคนสารเพื่อนเนี่ยเราจะถามมึงคือเป็นไร จะหัวลงใส่บาตรจะเห็นที่หวาน
วัดใด
เนี่ยมันว่าใช้กับเสื้อเขา
วัดอันพอรัตนาอยู่นี่ปะ
บ่มีใจทางแดงเป็นใจนี่เนี่ยเฉลียงกันกับทางโรงเรียนนี่ ไม่ได้
มีอัน สาธุองค์เดียว
ฮะ
มีสาธุองค์เดียว
อ้าว
ไปหันซ่องเรือแล้วแบบไปใส่บาตรมือค่ำบ่ได้ใส่บาตรค่ะ
อืม
บ่มีอันจั่วบ่มีหยังมันแต่สาธุองค์เดียว
บ่วิดอีกแล้วเนาะวัดป่า
วัดป่านี้เออ
ตรงนี้วัดป่า มันไกล
ไกลลำบากก็จะไปห้างอยากไปเล่นไปนั่งเลย
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยพอจะ กินเมมีอยู่ มาเลยจ้า
บ่เขาค่ายมังนัดเลยเนาะ
ฮะ
มาวัดอันป้าเนาะ
อืม
แล้วเขาค่ายมังใหม่เลย
การน้องโฟมได้
อืม แต่วัดอยู่แค่หมอนั้น ยานบ่มีที่
มันบ่มี
จริง
ดับบ่
มีเป็นชิ้น
อืม กินจะไม่ไหนไม่รู้ เอาว่าคาง
รัตนา
แล้วตั้งหน้าในหอม
ตัวนะ
เอาว่าคาไก่
บ่ เจ้าคนเอ็ดอีหยังตรงคุณสาวนี่ก็ได้หมด
เออ
ไก่เพิ่นนะเนาะ
อืม
น้องโม่ ตอนเล็ก
เขาจะตัว
สุดท้ายแล้วพอเราจะน่าไปลงของพระ เราถึงได้อีกว่า
ไปบ่เนาะ
เออใช่ไหมขึ้นกันขึ้นบ่ได้กันยากล้าขึ้นได้จะขึ้นได้เว้ย เอาเสื้อของคืนไปอ่ะ
ขึ้นมาเสือกมัดยอดลงมา ฟันรถแจ้งเลย
อืม
สิยังอยู่บ่
ยังเหรอไปหมู่บ้านมันยังอยู่เนาะ
เอาไปมันยังเนาะ มันก้อนเข้าไปเนาะ
อืม เอาไปเสื่อมซอยกับหัวนะ
อืม ไอ้บ่ตาย <laughs> ไอ้บ่ตาย โอ้ย แม่งกับแมวอ้อน
พูดไปทางแต่งตัวหล่อเนี่ย
อันที่ไปอัน เดินเตะบ้านเนี้ยงนี่แหละแถวชิโน่นี่แหละอันเขาเจ้าพอดีเปิดได้ครบรอบ1 ปีนะแล้วเขาเจ้าจะกินเลี้ยง
อืม
แล้วเขาไปกินเขาน้ำ
เดินแต่บ้านหยัง
10 โมง
ปีโป้วะ
บ่ฮู้แหละมันจะว่าอยู่เซโนเดินยังสินะ
มันมีอะไรเดินน้อยน้อยเนาะ
เดินแต่บ้านสเตเดียมบ่เดินอีหยัง
จากเด้อ มันจะแบบบอกจะมาเดินเตะบ้าน
เดิน โอ้หลายเดินห้าหกเดินอยู่เซโนนี่นะ
เดินก็เปิดมาก็หักอะไรปีนึงน้อย
เปิดใหม่
ทาง
เออ
ทางร้านตลาดนี่ก็วันหนึ่งกลางความว่างเองเด้ ตาจะทำอีกน้องมุก
อยู่อันนั้นก็ตั้งสองอันนั้นพูอยู่ทางลงเฮือนปลาหันกะ
น้องรัตนา อืม
หลายเดินค่อยไปสิครบทุกเดินแล้ว
แล้วเขาจะอัน ทะล่องกินเลี้ยงนะนึ่งสิเด้
คือสิบ่แม่นซะเดินอันตัวอยู่อันอหย่างก็ใกล้ๆวันเขาเอาเครื่องนี่เพราะว่าเขาเจ้าหากระเปิดบ่ฮอดปี
ครบปีนึง
คือสิเดินปีโป้นะเนาะ
มันลายบอลเขาเปิด
ปีโป้ก็เปิดได้โดดได้ตอนเฮามาอยู่นำมัน นำปะหมี่อะไรแม่ คอยก็เคยมาเดินน่ะนะไปกับซอนนางน้อย
ก็ไปกับเจ้า
เออนั่นแหละ คลิปนี้นางน้อยก็ขอลาปลาลุงไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ซองครอบครัวสาวผู้ไทยในเด้อจ้า
เป็นตั้งแต่เออ